สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมผมจะพาพี่น้องมาเบิง สิ่งที่เกิดขึ้นในสวนนะครับ ตอนนี้นะครับผม นี่ครับ ฟ้าหลังฝนนะครับแดดจัดแดดจ้าก็เลยครับผมแต่มื้อนี้สิพามาเบิงครับผมเห็ดที่ ขึ้นในสวนนะครับ พี่น้อง เป็นเห็ดที่เคย ใส่เป็น เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ที่ผมหมักไว้นะครับ ที่เคยหมักไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ผม กะใส่มาเรื่อยๆนะครับผม กะเริ่มเห็นผลนะครับน้ำหัวน้ำสวนเฮานะครับเริ่มมีเห็ดครับผมผมก็ใส่เสื้อเห็ดนะครับเชื้อเห็ด ที่เฮาเก็บแกงนะครับ ตามป่าตามหยังนะครับเฮาก็ใส่เข้าไปในถังหมักน้ำนะครับ ผมดอกแก่ดอกหยังเฮาเก็บเข้าหมักนะครับ ผมมาเบิ่งพี่น้อง นี่ น้ำเงากล้วยครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ่งเห็ดเลยครับผม ครับนี่ก็เป็นกอข่าเก่านะครับที่ขุดออก เงากล้วยเฮ้า นี่ เห็ดปวก เห็ดโคนครับผมนี่ครับ เกิดเป็นจุ่มๆเลยครับผม นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บเห็ดน้ำกันครับผม ครับผมพี่น้องครับอืมดอกจุ่มๆเลยครับผม นี่ นี่ครับ เห็ดปวกเห็ดโคนนะครับผม เก็บครับเก็บเก็บเก็บ มาลุ้นกันครับว่าสิได้หลายบ่นะครับพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดโคนน้ำหัวน้ำสวน อืมดอกน้อยๆจุ่มๆ โอ้ขาขาดบ่เป็นหยังครับผม ตัดออกไว้ให้เป็นเชื้อเกิดปีหน้ารอบหน้ารุ่นใหม่ นี่ครับดอกนี้ยังหน่อยๆเลยครับนี่ โพปลีอยู่ครับผม อ่ะขาขาดตัวนี้ นี่ครับจุ่มๆครับผม คนลงงง นี่ครับ รุ่นนี้ อ่ะขาขาด เก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยขาขาด เอา หาปรุงไหม ดอกนี่เอาอยู่บ่ฮะ เอารถ เอาขาดซ้ำ เก็บเห็ดบ่คล่องปันใดนะครับผม ครับพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดโคนหน่อย อ้าวขาด โอ้มีแนวเจาะนี่หนอนเริ่มกินครับผม เป็นยัง อ่าเอาไว้เป็นเชื้อ ไปครับเฮ้าเลาะสวนครับบัดนี่ ไม้นี่ได้เท่านี้ นี่ครับเงากล้วย ต้น มะกะท่านกำลังเป็นดอกนี่ครับสิได้กินแล้วมะกะท่าน พุทราสามรส นี่แหละครับผมบรรยากาศในสวนนะครับ หลังฝนตกมือนี้แดดจัดครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่เงาตะไคร่ก็มีนี่นี่ครับ เห็นคือผมบอนี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดโคนครับผม ไม้นี่มีจักดอกเบิ่งกัน จัดไปครับ นี่ครับขูดขาไว้เพื่อปรุงไม้นะครับผมรอบหน้า โอ้ยดอกนั้นขาดจ้อย นี่ครับดอกงามๆเลยครับผม อืม หาดอกครับจุ่มเนี่ย มีแนวเจาะแน่แหละครับผม เป็นหนอนเจาะ หนอนกินได้คนก็กินได้ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะครับตั้งแต่เพิ่นพาหาเห็ดพุ่นละ ผู้พาริ <coughs> ผู้พาริเริ่มกินเห็ดบรรพบุรุษเฮา แมลงกินได้หนอนกินได้เนี่ยแม่น คนก็กินได้โลดเนาะครับอิหยังก็ได้ นี่ครับผม สวนเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษเนาะครับ ก็มี เห็ดนะครับให้เราได้เก็บ น้ำสวน นี่ครับจุ่มๆตุปุ เบิดแล้วปะไม้นี่ สี่หาดอก อาจจะเล็ดลอดสายตาไปแน่ละครับผมเพราะว่า ดอกเขาเป็นสีคำๆสีคือคือดินนี่ครับนี่ครับ ไปไปต่อครับผม ครับนี่ก็เป็น สังกะสีเก่าสีเห็ด ขอก ใดใดน้ำนะครับก็ติดตามนะครับไปขอมาเบิ้งแล้วนะครับก็ ฝากติดตามนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้ำเด้อครับผมกับ การเฮ็ดเกษตรแบบง่ายเนาะครับผมเฮ็ดสวนแบบง่ายพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนครับผม ครับมีอย่างที่เฮ็ดเองได้นะครับก็ จะลงเป็นคลิปเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับได้เบิ่ง เป็นไอเดียนี่ครับ ไม้นี้มีสามดอก งามๆเลยครับนี่สามดอก อืม ครับผมน้ำเหงาข้าวกับมี่ครับผม จึ๊บ อืม ดอกงามๆครับพี่น้อง ขูดขาเสือไว้น้ำ ดึงเลยกับบ่ขึ้นครับผมเสียดายหาก หวานๆครับเห็ดอันนี้ เวลาแกงนะครับจะออกรสหวาน ครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปหาในป่าตืมน้ำ อืม เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนมีบ่ใต้นี่บ่มี ไปไปต่อไปต่อ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นถังหมักผมบ่นะ นี่ครับนี่ครับ อืม กำลังบานเลยครับ พาดตัว เห็ดปวกเห็ดปวกอย่าปากอย่าปากอย่าปาก หอมครับผมแห้งแห้งหลายได้กินเห็ดหอมๆเลยครับ นะครับขอเก็บบรรยากาศแป๊บหนึ่งครับผมแดดกำลังบด อ่านี่ครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นบริเวณที่เคยตั้งถังหมักนะครับแล้วก็ย้ายเขาร่มครับผม มองนี้เลยครับผม ถ้าใครเคยติดตามนะครับ ก็จะเห็นการเฮ็ดเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ งามๆเลยครับผม ติดปลวกเห็ดปลวก อืม ขาดก็มี ครับพี่น้อง ครับ ครับตามพื้นดินก็แตกก็มีครับผม ครับ ครับ <laughs> นี่ครับแม่ว่าออกมองใส่เสื้อ <laughs> ครับเคยตั้งถังอยู่นี่แหละครับผม มันแดดก็แล้วเขาห่มถังหมักเข้า นี่ เชื้อแรงนะครับผม จุลินทรีย์จาวปลวกครับผม เห็ดก็เกิดจาก เชื้อรานะครับเชื้อราที่ปลวกผลิตขึ้นมาเนาะครับผมเชื้อราดี ตอนที่เราเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวกเนาะครับเราให้อาหารเขาเข้าไปนะครับผม ก็จะเกิดเชื้อราขาวเนาะครับพี่น้อง ก่อนที่จะเติมน้ำ เชื้อราขาวตัวนั้นก็จะเฮ็ดให้เกิดเป็นเห็ดนะครับใต้ใต้ดินขึ้นมาเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นจุลินทรีย์เชื้อเห็ดนะครับเราอยากได้เห็ดหยังเราก็ใส่เห็ดนั้นเข้าไปในจุลินทรีย์จาวปลวกนั่นแหละครับผมเป็นการหมักเชื้อเห็ด นอกจากเห็ดปวกนะครับก็มีเห็ดเพาะเห็ดไข่นะครับผมก็ใส่เข้าไปในถังครับผมราดไปนะครับถ้ามีต้นไม้ที่เฮ็ดให้เขาเกิดเห็ดเกิดดอกได้นะครับเช่นต้นกุงนะครับก็จะเฮ็ดให้เกิดเห็ดไข่ ถ้าปวกไปกินใบกุงใบหยังนะครับที่ร่วงหล่นลงมามันก็จะกลายเป็นเชื้อเห็ดไข่ครับผมเวลาขี่ ขี่ของปวกมุ่นปวกนะครับผม เขาทายไว้นะครับในดิน นี่ครับ ดอกนี้งามเลยครับนี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ทดลองเบิ่งครับผม อาจจะเกิดเองตามธรรมชาติก็ได้นะครับใครจะไปรู้แต่ว่าถ้าเขามีเชื้อนะครับก็จะเป็นสารเร่งนะครับให้เขาเกิด ในปริมาณที่มากขึ้นได้นะครับนี่ นี่ เก็บแล้วเขาก็ราดรสจุลินทรีย์จาวปลวกเขาทิ้งไว้ครับผม สวยงาม อืมแก่แล้วดอกนี้เดี๋ยวไปลงถังหมัก อ่าสามดอกนี้เอาลงถังหมัก เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งถังหมัก ใกล้ๆนี่แหละถังหมัก อ่าเขาห่มครับเขาห่ม เริ่มบานครับผม นี่ครับ สวยๆนี่ นี่ครับพี่น้อง จุ่มๆดอกนี้ งามๆครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เก็บไป ยาวไป ยาวไปครับผม เก็บมวนครับผม เก็บเห็ดปวก เป็นจุ่มนะนี่ นี่ ไปต่อครับ ต่อครับ ปึ๊บ เบิดแล้วบ่ นี่ครับพี่น้อง เงากล้วย เงากล้วย ดอกงามๆเลยครับนี่ เบิ่งดอกนี้ครับ งามๆครับผม งามผม สวยงาม สวยงาม นี่ครับผม งามๆครับ ดอกนี้ครับ อ่า งามๆครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปครับผม นี่ เห็ดที่เขาเก็บได้นะครับ บริเวณรอบๆถังหมักจุลินทรีย์จาวปลวกครับผม เดี๋ยวจะไปหาเลาะตามป่าตามอย่างว่ามีบอนะครับพอได้เติมกัน นี่ก็ได้แกงนึงครับผมถ้วยน้อย เอาเจาะ นี่ก็เป็นถังหมักจุลินทรีย์จาวปลวกครับผมที่ผมจะเอาเชื้อเห็ดลงอีกนะครับ หนึ่งปีเบิ่งครับพี่น้อง ก็เติมเติมอาหารให้เขาเรื่อยๆอาหารที่เติมก็คือจะเป็นน้ำตาลนะครับ แล้วก็ข้าว นี่ครับยังมี ฟองอันนี้อยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นเห็ดปลวกนะครับ ที่แก่แล้วนะครับ ใส่ลงไปครับผม กินดีมาก นี่ครับจาวปลวกยังแข็งๆอยู่นี่ครับเป็นเป็นจาวปลวก ฟอง ฟองก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เริ่มย่อยสลายเบิดแล้วนะครับผมสำหรับเชื้อเห็ด อันนี้ก็จะเป็นจาวปลวก จาวปลวกก็เริ่มย่อยแล้วนะครับ เป็นน้ำเป็นน้ำเชื้อแล้วครับผมหมักมานานนะครับหนึ่งปีแล้วนะครับ วิธีใส่กา ผสมน้ำนะครับหนึ่งแก้วต่อหนึ่งบัวรดน้ำนะครับ หรือ หนึ่งแก้วเป๊กนะครับ ต่อถังสิบลิตรนะครับ ผมแก้วเป๊กน้อยๆนะครับ ผม ผสมกับบัวรดน้ำ คุณสมบัติกา จะเป็นตัว ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับเฮ็ดให้ดินที่แข็งนะครับ กลายเป็นดินร่วน เกิดความร่วนซุยขึ้นนะครับ ผมเกิดเป็นเห็ดเป็นหยังขึ้นได้นะครับ ผมเพราะว่าในดินเป็นเป็นตัวจุลินทรีย์ระเบิดดินนะครับ ผมจากดินที่แข็งก็จะเปลี่ยนเป็นดินร่วนครับผม สำหรับคุณสมบัติของจุลินทรีย์จาวปลวกครับผม กะเป็นตัวช่วยย่อยสลายนะครับ อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ให้ กลายมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเฮาเนาะครับผม ครับทางหมักจุลินทรีย์จาวปลวกเชื้อเห็ดนะครับ มีเห็ดหยังกระถิงลงไปในนี่แหละครับผมเห็ดเถาเห็ดแก่นะครับผม กะคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับผมเดี๋ยวไปหาเห็ดต่อครับ ใครที่คำว่าเบิ่งคลิปนี้นะครับถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อครับผม สวัสดีครับ